อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เปิด10อันดับนักเตะฟันค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลก หลังคีเลียน เอ็มบัปเป้แซงลีโอเนล เมสซี่ขึ้นมารั้งเบอร์หนึ่งเรียบร้อย แถม top three ยังมาจากแปแชร์ทั้งหมดด้วย ปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศส จับคีเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าคนสำคัญจรดปากกาต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่นปาร์คเดอแปรงออกไป จนถึงเดือนมิถุนายนปี 2025 อย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาที่ผ่านมา แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องเงินในสัญญาใหม่อย่างเป็นทางการ แต่สื่อรายงานว่าดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสวัย 23 จะได้เงินกินเปล่าจากการเซ็นสัญญา 100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,300 ล้านบาท และรับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจาก 410,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขึ้นไปเป็น 1 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ จากตัวเลขดังกล่าว ส่งผลให้เอ็มบัปเป้แซงไลโอเนล เมสซี่กองหน้าเพื่อนร่วมทีมแปแชร์ ขึ้นมารั้งนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลกทันที หลังจากก่อนหน้านี้ดาวเตะอาร์เจนไตน์รั้งเบอร์หนึ่งที่ 960,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ 10 อันดับนักเตะที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในโลก อันดับ 1 คีเลียน เอ็มบัปเป้จากแปแชร์ 1 ล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 2 ลีโอเนล เมสซี่จากแปแชร์ 960,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 3 เนย์มาร์จากแปแชร์ 606,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 4 ออสการ์จากเซี่ยงไฮ้พอร์ต 540,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 5 แกเรตเบลจากเรอัลมาดริด 528,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 6 คริสเตียโน โรนัลโดจากแมนยูไนเต็ด 480,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 7 เควิน เดอบรอยน์จากแมนซิตี้ 385,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 8 เอเดน อาซาร์จากเรอัลมาดริด 381,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 9 ฟิลิเป้ คูตินโญ่จากแอสตันวิลล่า 380,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อันดับ 10 ดาวิด ดิเคอาจากแมนยูไนเต็ด 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อังเคิล ดิมาเรีย กองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงมองว่าคีเลียน เอ็มบัปเป้คิดถูกแล้วกับการต่อสัญญาใหม่กับสโมสร เอ็มบัปเป้ยุติข่าวลือกับเรอัลมาดริดด้วยการเปิดตัวต่อสัญญาใหม่กับแปแชร์จนถึงปี 2025 หลังจากที่ค้างคากันมานาน ซึ่งเดมาเรียมองว่าเอ็มบัปเป้ตัดสินใจถูกต้องแล้ว และด้วยอายุที่ยังน้อยยังมีเวลาอีกมาก ในเส้นทางอาชีพ ผมคิดว่าเขาตัดสินใจถูกแล้ว เขายังเด็กและมีเวลาที่จะไปมาดริด เขามีเวลาที่จะไปในที่ที่เขาต้องการ เขาเซ็นเพิ่มอีกแค่ 3 ปี และเขาจะอายุ 26 เขายังมีอะไรรออยู่ข้างหน้าอีกมาก เขาชอบที่จะสร้างประวัติศาสตร์ และเขาจะสร้างประวัติศาสตร์ที่นี่ต่อไป เขาทำไปเกือบ 200 ลูกแล้ว เมื่อถูกถามว่ามีโอกาสหรือไม่ที่เอ็มบัปเป้จะไปค้าแข้งในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิว ดิมาเรียกล่าวว่า ผมก็ไม่รู้ ผู้คนที่มาดริดมีความซับซ้อน ที่เบอร์นาบิวมีความยาก แต่เขามีศักยภาพที่จะเอาชนะใจทุกคนได้ เนย์มาร์กองหน้าตัวเก่งของปารีสแซงต์แชร์แมงทำสถิติเป็นแข้งรายที่ 3 ในประวัติศาสตร์ ที่ยิงได้ทะลุ 100 ลูกให้กับ 3 สโมสรที่แตกต่าง เทียบชั้นโรมาริโอและคริสเตียโนโรนัลโด 2 ซุปเปอร์สตาร์คนดัง สตาร์ทีมชาติบราซิลทำ1ประตูในเกมสุดท้ายของซีซั่นให้ทีมถล่มเม็ด 5-0 ปิดซีซั่นนี้ด้วยการทำ 13 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จาก 28 นัดทุกรายการให้กับสโมสร จากประตูที่ทำได้ในเกมนี้ถือเป็นลูกที่ 100 ของเจ้าตัวกับแปแชร์ทำให้ทีมดังแห่งเมืองน้ำหอมเป็นสโมสรที่ 3 ที่เนย์มาร์ทำได้ถึง 100 ลูกต่อจากซานโตสและบาร์เซโลนา แข่งไว้ 30 เป็นนักเตะคนที่ 3 เท่านั้นในประวัติศาสตร์ที่ทำได้ถึง 100 ประตูให้กับ 3 สโมสร โดยก่อนหน้านี้มีโรมาริโอที่ทำได้กับ PSV ไอน์โฮเฟน ฟลาเมงโกและวัสโกดากามา รวมไปถึงคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำได้กับแมนยูไนเต็ด ยูเวนตุสและเรอัลมาดริด สำหรับอนาคตของเนย์มาร์กับสโมสรยังอยู่ในความไม่แน่นอน หลังความล้มเหลวในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้มีข่าวลือว่านัสเซอร์ อัลเคไลฟีประธานสโมสรต้องการจะขายเนย์มาร์ออกจากทีมทิ้งในซัมเมอร์นี้ สื่อสเปนรายงานเรอัลมาดริดมีแผนเปิดตัวเคลียนเอ็มบัปเป้ในช่วงกลางเดือนมิถุนายน ก็เรื่องดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนแล้วเพราะนักเตะตกลงต่อสัญญากับแปแชร์ ดาวเตะวัย 23 ปี ต่อสัญญาฉบับใหม่กับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งมีการยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยทั้งสองฝ่ายขยายข้อตกลงออกไปจนถึงกลางปี 2025 ก่อนหน้านั้นขณะที่สัญญาฉบับเก่ากำลังจะหมดลงหัวหอกทีมชาติฝรั่งเศสมีข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดซึ่งสื่อในยุโรปส่วนใหญ่มองว่าเป็นไปได้อย่างมากแต่สุดท้ายมาดริดต้องพลาดโอกาสไป ล่าสุดซานติอาอูน่านักข่าวฟุตแมร์กาโต้เปิดเผยราชันชุดขาวได้วางแผนเปิดตัวเอ็มบัปเป้อย่างดิบดีโดยสโมสรดังจากสเปนจัดแจงเตรียมงานเปิดตัวที่คาดว่าจะมีขึ้นในวันที่ 13 มิถุนายนพร้อมเสื้อหมายเลข 10 ให้นักเตะไปใช้และมีการตกลงกับลูก้าโมดริชไว้แล้ว อย่างไรก็ตามการเตรียมงานดังกล่าวต้องล้มลงไปเนื่องจากเอ็มบัปเป้ตกลงต่อสัญญาใหม่กับแปแชร์ส่งผลให้มาดริดต้องอกหักและพลาดหวัง เฟรงกี้ เดยองและเรนาโต ซานเชสถูกมองว่าเป็น2กองกลางที่ปารีสแซงต์แชร์แมงให้ความสนใจ เลอปารีเซียงสื่อฝรั่งเศสเปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าลุยส์แคมโปสว่าที่ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่มีแผนเสริมทัพให้ PSG ไว้แล้วโดยเล็งไปที่เซนเตอร์ฮาล์ฟ1คนกองกลาง2คนและกองหน้าอีก1คนกรณีของมิดฟิลด์ตัวกลางแม้ในรายงานเผยว่าโอเรเรียง ชูอาเมนี่จะเป็นเป้าหมายหลักของสโมสร แต่ตอนนี้นักเตะกำลังเลือกระหว่างเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลโดยบอกปัดข้อเสนอจากทีมดังกรุงปารีสไปแล้ว ส่งผลให้สื่อจากเมืองหลวงฝรั่งเศสระบุว่าแคมโปสได้เล็งไปหาเรนาโต ซานเชสของริว ซึ่งที่ผ่านมาริวยืนยันว่าแข้งโปรตุเกสมีแนวโน้มจะลาทีมหากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม นอกจากนั้นเลอปารีเซียงยังเปิดเผยต่อไปอีกว่าเฟรงกี้ เดยองเป็นอีกทางเลือกที่แคมโปสให้ความสนใจ ในรายงานยังระบุอีกว่ากองกลางบาร์เซโลนาสนใจมาเล่นในฝรั่งเศสเช่นกันเพราะต้องการร่วมทีมเดียวกับคิเลียน เอ็มบัปเป้ กรณีแนวรุกเลอปารีเซียงรายงานว่าอุสมันเดมเบเล่คือหนึ่งในตัวเต็งที่ PSG กำลังติดต่อให้มาแทนที่อังเคิลดิมาเรีย คิเลียน เอ็มบัปเป้กล่าวขอบคุณเรอัลมาดริดหลังการปฏิเสธข้อเสนอจากราชันชุดขาวเพื่ออยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไป เอ็มบัปเป้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสตกลงขยายสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงไปจนถึงปี 2025 ได้กล่าวขอบคุณเรอัลมาดริดอย่างจริงใจหลังการปฏิเสธข้อเสนอจากทัพราชันชุดขาวเพื่อค้าแข้งอยู่กับ PSG ต่อตามรายงานจากมาก้าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ภายหลังเอ็มบัปเป้มีการขยายสัญญากับ PSG ส่งผลให้ลาลิก้าโกรธเคืองยิ่งกว่าผู้อกหักอย่างเรอัลมาดริดด้วยการเรียกดีลนี้ว่าดีลอื้อฉาวพร้อมยืนยันว่าจะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อยูฟ่าสหภาพยุโรปรวมไปถึงทางการฝรั่งเศสเนื่องจากสงสัยว่า PSG เอาเงินจากไหนมาทำการใช้จ่ายเพื่อการนี้ ขณะที่เอ็มบัปเป้ได้กล่าวขอบคุณเรอัลมาดริดและประธานสโมสรฟลอเรนติโน เปเรสด้วยความจริงใจ และไม่ได้ตัดเยื่อใยกับทัพราชันชุดขาวไปซะทีเดียวเนื่องจากเขาเพิ่งอายุ 23 ปีเท่านั้นและยังมีโอกาสย้ายมาค้าแข้งกับเรอัลมาดริดได้ในอนาคต ผมขอขอบคุณเรอัลมาดริดและฟลอเรนติโน เปเรสประธานของพวกเขาอย่างจริงใจ ผมตระหนักถึงโอกาสและสิทธิพิเศษที่ผมได้รับจากสถาบันดังกล่าว ผมจินตนาการถึงความผิดหวังของพวกเขาได้ผมจะเป็นแฟนตัวยงของพวกเขาในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศที่กรุงปารีสบ้านของผม เอ็มบัปเป้กล่าว ปารีสแซงต์แชร์แมงตกเป็นข่าวว่ากำลังพยายามมองหาทีมที่สนใจเนย์มาร์และพร้อมขายต่อในซัมเมอร์นี้ ซานติอาอูน่านักข่าวของฟุตแมกาโต้รายงานว่าตอนนี้ PSG กำลังมองหาทางปล่อยเนย์มาร์ออกจากสโมสรในตลาดหน้าร้อน โดยที่ผ่านมาสโมสรดังฝรั่งเศสมองหาทีมที่สนใจแข้งวัย 30 ปีมานานหลายเดือนแล้ว แม้สัญญาของเนย์มาร์กับ PSG จะมีไปจนถึงกลางปี 2025 พร้อมออปชั่นในการขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งฤดูกาล แต่สื่อดังกล่าวระบุว่า PSG อยากปล่อยนักเตะออกไปเพราะต้องการจัดการเรื่องค่าแรงในทีมที่พุ่งสูงขึ้น ทั้งนี้บาร์เซโลนาแสดงความสนใจดึงตัวกลับไปร่วมทีม แต่รายงานระบุว่าอาจเป็นเรื่องยาก เพราะบาร์ซ่าไม่พร้อมจะจ่ายค่าแรง 30 ล้านยูโรตามที่นักเตะต้องการ ฤดูกาลนี้เนย์มาร์ลงเล่นในศึกลีกเอิงไป 22 นัด ทำไป 13 ประตูกับ 6 แอสซิสต์ โดยนักข่าวสังกัดฟุตแมร์กาโต้เผย มีทีมอื่นๆในยุโรปสนใจ แต่ยังไม่มีความคืบหน้าชัดเจนในตอนนี้ อุสมันเดมเบเล่ แนวรุกวัย 24 ปี ส่อแววชิ่งหนีบาร์เซโลนาย้ายไปค้าแข่งกับแปแชร์แบบไม่มีค่าตัวหน้าร้อนนี้ มาเตโอ อเลมานีผอ.กีฬาของบาร์เซโลนาเปิดเผยก่อนหน้าเกมปรีซีซั่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ว่าสโมสรไม่มีการเจรจากับมูซาซิโซโก้ตัวแทนของอุสมันเดมเบเล่ โดยคาดว่าเดมเบเล่จะย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์นี้